ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย คอนเทนต์ด่วนด่วนมาก เพราะว่าวันนี้เราจะมา reaction เป็น spot เอ่อเป็น spot fan con ของ WilliamEst นะคะ คือชื่อ fan con เนี่ยมีชื่อว่า WeMagneticFancon ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในเดือนแปดนะคะ แล้ววันนี้เขาปล่อย spot มาทางเราก็เลย ไหนมาดูหน่อยซิเออ ตอนแรกก็ว่าจะแบบดูคนเดียวเงียบๆ แต่ว่า อ่ะโอเค สุดท้ายก็คือมาค่ะ มาดูพร้อมกันค่ะ มา เริ่ม วิลเลียมแปลว่าสีแดงค่ะ ถูกต้อง ฮิมาละ ยอดพีของพี่มาละ ฉันว่ามันจะต้องมีธีมมีคอนเซปต์อะไรแฝงบางอย่าง แน่นอน คืออะไรอ่ะ พลังวิเศษหรอ ทำไมจับอะไรไม่ได้เลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ คนละขั้วเวอร์ พี่ต้องการจะสื่ออะไรหนูคะ หล่อ all the time handsome all the time มาก
William S. WeMagneticFancon. Saturday, nine August twenty twenty-five. Union Hall, Union Mall, and worldwide live streaming via T T M Live.
ชุดสวยว่ะ พี่เอจะยิ้ม พี่เอจะยิ้ม อ่ะ เอางี้คือสิ่งที่ได้จากอันนี้เลยนะ คือหนึ่งชุดดีมาก <laughs> สองคือวิลเลียมหล่อมาก สามคือพีเอสหล่อมาก และสี่วิลเลียมเอส ดีมาก คือถ้าให้เดา คือวิลเลียมสีแดงใช่ไหมพีเอสสีน้ำเงิน คือถ้าแบบเอาแบบไม่มีอะไรมันก็มันก็คือสีของทั้งสองคนอะแต่ว่าถ้าเอาแบบมีอะไรก็คือว่าเหมือนเป็น magnetic มันคือแบบมันคือแม่เหล็กอะที่มันเป็นตัว U อย่างเงี้ย ทุกคนน่าจะเคยเห็นที่มันเป็นมี S กับ N ใช่ไหมแล้วเหมือนไอ้แม่เหล็กอันนั้นอะเหมือนจะเป็นขั้วหนึ่งสีแดงขั้วหนึ่งสีน้ำเงิน แต่จำไม่ได้ว่าขั้วไหนสีแดงขั้วไหนสีน้ำเงิน แต่คือมันมีสองสีเว้ย เอาอันนั้นอะมาเป็นธีมอันนี้เป็นธีมใหญ่ที่แบบ ก็คือมันก็เลยได้ชื่อออกมาว่าเป็น V Magnetic ไง V ก็คือ William S ใช่ไหมเออ Magnetic ก็คือว่า เป็น feel แม่เหล็กอะเออ ก็ต้องไปดูว่าเขาจะเล่าเรื่องออกมาในแนวไหน แต่คิดว่า คอนเซปต์ใหญ่ของแฟนคอนครั้งเนี้ยก็คือว่า Magnetic ฮันละเออ แต่ว่าจะเล่าใน way ไหน จะเล่าใน way แบบ way คนละขั้วหรือว่า way อะไรใด ๆ คือไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นก็คือต้องรอติดตามนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาจะประกาศรายละเอียดมาวันที่สิบเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด มิถุนาแล้วก็กดบัตรพร้อมกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนวันจริงคือจากวันที่ เก้า เดือน แปด นะคะ เก้า สิงหาที่ Union Hall Union Mall นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนอย่าลืมไปหาวิลเลียมเอสกันเยอะๆ ทางเราคือไม่ได้ไปแล้วหนึ่ง เพราะฉะนั้นฝากทุกคนไปกรี๊ดแทนเราด้วยนะคะกรี๊ดให้ดังกว่าเรา เออ แบบไปหากันเยอะๆเพื่อว่า เอ้ย ถ้ากระแสตอบรับดีเราอาจจะได้อะไรมากมายตามมานะคะ ทุกคนเขาเป็นด่านหน้าของเราอะ่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็แบบไป enjoy ไปหาน้องไปร่วมสนุกกันเยอะคือเราเชื่อว่า เออความสามารถของน้องสองคนอะ่ะ มันจะสามารถทำให้ทุกคนประทับใจได้จริง ๆ ไม่ว่าจะโชว์ไหนอะไรใด ๆ ก็ตามแต่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ เอ่อ WilliamEst WeMagneticFancon นะคะ พี อาร์ ประหนึ่งว่าเป็นฝ่ายโปรโมทแต่ว่าไม่ใช่นะคะเออ แต่ก็นั่นแหละคือแบบ อยากให้ทุกคนไปหาน้องเยอะๆ จริง ๆ คือเราก็อยากไปอะแต่ว่าคือมันไปไม่ได้ไงเออเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ คือคอนเทนต์อันอื่นอะ เรามีแผนจะทำอยู่แล้ว แต่ว่าคือตอนเนี้ยคือต้องมานั่งเรียงลำดับใหม่ว่าจะอัดอันไหนก่อนหลังดีนะคะแล้วอันเนี้ยคือมันโผล่มาแบบ คือมันโผล่มาวันนี้เลย ทางเราก็เลยแบบ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆก็ถ่ายก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย